สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขูสุขคนครับผมมาพอกันคือเก่าพี่น้องกับบ่าวมืด Channel นะครับผมนะครับกับบรรยากาศยามค่ำๆพี่น้องนะครับ นะครับ มัดทานคือเก่านะครับเนาะนะครับอาชีพ ธุรกิจมืดพี่น้องนะครับผม นะครับเฮ็ดไปขายขายก็ขายเนาะครับเนาะนะครับ ไว้ใช้งานเองนะครับไว้ดังพี่น้องนะครับ ใครมาซื้อก็ขายครับผม <laughs> นะครับ เผาถ่านขายเนาะครับเนาะนะครับ แต่เงินเฮ็ดไปโลดพี่น้องนะครับผม นะครับอาชีพเสริม เตากับบ่ใหญ่เนาะครับเนาะเตาน้อยๆบ่าวมืดนะครับเม็ด เม็ดสิบเส้นนะครับเนาะ นะครับ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ทงคือเก่าพี่น้องบรรยากาศเย็นๆนะครับผม นะครับ อากาศหนาวอยู่ครับพี่น้อง นะครับ มาเก็บถ่านเนาะครับเนาะนะครับเอาถ่านออกแล้วก็ไปมัด ที่สิไปไว้อยู่บ้านเนาะครับเนาะนะครับไว้อยู่บ้านพี่น้อง นะครับถ่านหน่อยก็ขายมีถุงน้อยถุงใหญ่ครับผม นะครับมีหลายขนาด นะครับ เดี๋ยวสิเอาเข้าอีกมื้ออื่นก็เอา ไม้เผาถ่านอีกพี่น้องนะครับเอาเข้าไม้เอาอีกจากชุดสองชุดเผาไปเรื่อยๆครับผม นะครับ เฮ็ดธุรกิจมืดเนาะครับเนาะ นะครับโรงงานเผาถ่านพี่น้องนะครับ เฮ็ดทุกอย่างพี่น้องที่ได้เงินนะครับเนาะบ่าวมืดเฮ็ดทุกอย่าง ที่ได้เงินนะครับผม นะครับอยู่ในอยู่หน้าคือเก่านะครับผม นะครับนี่พี่น้องนะครับ กำลังมัดครับผม นะครับมัดให้แน่นๆนะครับเนาะนะครับ บ่ได้มาซื้อก็ขายพี่น้องนะครับ ถ่านไม้คักขนาดพี่น้องนะครับไม้จิกนะครับเนาะ ไม่ร่วมไม่ร่วมพี่น้อง นี่โอ้ มัดงามมัดงาม ถ่านกันใหญ่ๆนะครับมีแต่ใหญ่ๆถ่านนะครับ นี่ นะครับธุรกิจ มืดครับผมธุรกิจลับ นะครับโรงงานเผาถ่านพี่น้องนะครับผม สำหรับค่ำคืนนี้พี่น้องนะครับกับบ่าวมืดนะครับผม นี่ครับ มัด บ่ให้มันหลุดนะครับผมมัดแบบแน่นๆเลยครับผม เผาถ่านขายนะครับอาชีพเสริมพี่น้องนะครับผม ครับทีมงานบ่าวมืดพี่น้องนะครับนี่ ยามค่ำคืนก็เฮ็ดงานขยันนะครับเนาะ <laughs> นี่ มัดงามปัญญังเนาะครับเนาะ มัดถ่านพี่น้องนี่งามเร็วนะครับเน้นเปี้ยเลยครับผม นะครับ นี่พี่น้องดูนี่ มีแต่ถุงงามๆนะครับเนาะ มาโถนะครับเผาถ่าน นะครับทีมงานบ่าวมืดอีกแล้วพี่น้องนะครับผม นะครับมื้อนี้บ่าวมืดเอาจบซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะพี่น้องนะครับคลิปหน้าพอกันไหมนะครับสิเป็นคลิปอีกอย่างฝากไว้เนาะครับเนาะฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้บ่าวมืดนำนะครับจะได้บ่พลาดคลิป ตอนต่อไปพี่น้องนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุมสุขคนครับผมที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมืด Channel นะครับผมนะครับกราบขอบพระคุณหลายๆครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ